คำเตือน คลิปต่อไปนี้มีถ้อยคำหยาบคาย และมีเนื้อหาเหลือเชื่อแต่เป็นเรื่องจริง หากคุณรู้สึกทึ่ง และเป็นคนที่น่ารักมาก กดถูกใจ Subscribe ข้างล่าง Enjoy <laughs> กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผม intro เปลี่ยนไปนะ <laughs> อยู่ผม Zhevass นะครับ แล้วก็รายการสาระแทบไม่มีนะครับผม สืบเนื่องมาจาก สาระแทบไม่มี EP Thailand Only นะครับผมว่ากันด้วยเรื่องของ อาหารนะครับที่ เป็นชื่อนะครับชื่อประเทศต่างประเทศนะครับไม่ใช่ชื่อของไทยๆเรานะครับผม แต่มันไม่มีกินที่ต่างประเทศนะครับที่ชื่อนั้นๆนะครับผม บางอันดับแม่งไม่เกี่ยวกันเลยนะ <laughs> ไม่รู้ชื่อมันมายังไงนะครับก็สาระแทบไม่มี EP นี้ก็จะนำเสนอเรื่อง อาหารนะครับ ที่มีในไทยแต่ไม่มีในต่างประเทศนะครับผมแต่ชื่อมันเป็นชื่อของต่างประเทศนั่นเองนะครับโอเค ไปกันเลย อันดับหนึ่ง ลอดช่องสิงคโปร์ นะครับแม่ ใครไม่รู้จักนี่ก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับลอดช่องสิงคโปร์นะครับก็จะเป็น คล้ายๆยังไงดีวะคล้ายๆบัวลอย <laughs> หรือเปล่านะครับแต่มันเป็นเส้นๆนั่นเองนะครับผมก็อาจจะมีหลากสีสัน นะครับ แล้วก็ใส่น้ำเชื่อมน้ำกะทินะครับบางที่ก็ใส่น้ำแข็งด้วยนะครับเพื่อความอร่อย ใส่ แคนตาลูปด้วย ยิ่งอร่อยเลยนะครับไม่ใช่สิใส่แตงไทยก็พอนะครับไม่ต้องใส่ดอกแคนตาลูปแพงนะครับผม ตอนเป็นเด็กนะครับก็มี เหตุการณ์นะครับอันน่าจดจำกับลอดช่องสิงคโปร์นะครับด้วยความที่เป็นเด็กนะครับก็กินไปเล่นไป คุยกับเพื่อนไปนะครับ ถึงฉากที่มันตลกนะครับ Zhevass ก็หัวเราะนะครับผม <laughs> ลอดช่องมันก็อยู่ในปากนั่นแหละแต่หัวเราะนะครับ หัวเราะไปหัวเราะมา <laughs> ลอดช่องสิงคโปร์แม่งเป็นลอดช่องจมูกไปแล้วนะครับผม ออกมาทางจมูกเลยนะครับเป็นเส้นๆเลยนะครับผม แหม่เป็นความทรงจำที่หอมหวานจริงๆเลยนะครับน้ำตาลแม่งเต็มจมูกเลยนะครับโอเคครับเข้าเรื่องนะครับลอดช่องสิงคโปร์นะครับทำไมถึงได้ชื่อนี้ก็เพราะว่ามีขายครั้งแรกนะครับที่หน้าโรงหนังสิงคโปร์ หรือโรงหนังเฉลิมบุรีนะครับถนนเยาวราชนี่เองนะครับผม ร้านอาหารร้านนี้ชื่อสิงคโปร์โภชนานะครับ ก็เวลาจะไปซื้อก็เรียกกันว่าลอดช่องร้านสิงคโปร์นะครับเรียกไปเรียกมาเรียกไปเรียกมานะครับผม นานๆไปแม่งก็เหลือแค่ลอดช่องสิงคโปร์นี่แหละ <laughs> อ๋อที่มามันมาอย่างนี้นี่เองนะครับ อันดับ2ขนมโตเกียวนะครับแม่ น้องๆหลายๆคนคงจะซื้อกินที่หน้าโรงเรียนเป็นประจำนะครับก็จะเป็นแป้ง ราดบนกระทะนะครับแล้วก็มีไส้เค็มกับไส้หวาน ไส้เค็มนี่ก็จะมีหมูสับเนื้อสับกับฮอทดอกกับ อะไรนะครับจิปาถะอาจจะมีหมูหยองด้วยบางที่นะครับไส้หวานนี่ จะเป็นครีม อย่างเดียวเลยหรือเปล่านะครับสิว่าไม่ได้กินนานมาก <laughs> ถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้ซื้อกินเลยนะครับผมแม่แต่มันก็อร่อยอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่เขาเรียกว่าขนมโตเกียวเพราะว่าอะไรนะครับ ที่ญี่ปุ่นก็มีขนมที่มีวิธีทำแบบนี้นะครับคล้ายๆขนมโตเกียวนี่แหละนะครับผม แต่ขนม ญี่ปุ่น ที่ว่านี้นะครับมีอยู่ที่เมืองโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะครับก็เลยอาจจะได้ชื่อมาจากขนมจากเมืองโตเกียวก็ได้นะครับเพราะวิธีการทำคล้ายๆกันนะครับแต่ไส้ไม่เหมือนกันเลยนะครับ สรุปก็คือ ญี่ปุ่นนะครับไม่มีขนมโตเกียวแบบไทยขายนะครับผม <laughs> มีอีกแบบหนึ่งนะครับผมพูดถึงขนมโตเกียวผมนึกถึงอีกอันหนึ่งเครป นะครับขนมเครปรู้สึกมันจะคล้ายๆกัน แต่เครปนี่รู้สึกจะเป็นแผ่น ใหญ่ๆหน่อยนะครับเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็ใส่กระดาษห่อขนมโตเกียวนะครับก็จะม้วน คล้ายๆซูชิโรหรือเปล่า <laughs> นะครับก็ไม่เหมือนกันนะครับผมส่วนเคปนี่แม่งมีหลายไส้มากนะครับไม่รู้จะสรรหาไส้มาจากไหนขนมโตเกียวแม่งดันมีแค่ไส้หวานกับไส้เค็มนะครับแต่ ส่วนข้างในไส้นั้นก็ขึ้นอยู่กับว่า แต่ละร้านนะครับเขาจะมีสูตรแตกต่างกันยังไงนะครับผมแม่อันนี้ก็เอามาจาก เมืองโตเกียวกันเลยทีเดียวนะครับเอามาเฉพาะชื่อนะครับผม อันดับ3กล้วยแขกนะครับก็เป็นกล้วยชุบแป้ง โรยงาแล้วก็ทอดนะครับผม <laughs> ก็อันละชิ้นละ5บาทหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับทุกวันนี้แม่งแพงแล้วนะครับแต่ก่อนก็ชิ้นละบาท2บาทนะครับผม ที่เรียกว่ากล้วยแขกนะครับเพราะว่า คนอินเดียจะกินกล้วยทอดแบบนี้นะครับกับชานมหรือกาแฟในตอนเช้า แต่กล้วยของคนอินเดียนะครับเขาจะใช้ กล้วยทั้งลูกนะครับปอกเปลือกมาผสมผงขมิ้นเครื่องเทศนะครับแล้วก็เอามาทอด ที่คนไทยเห็นนะครับแขกกินแบบนี้ก็เลยเรียกไอ้กล้วยนี่ว่ากล้วยแขกนะครับผม เพราะว่าใช้วิธีทำแล้วก็ทอดแบบวัฒนธรรมของอาหารอินเดียนะครับผมเพราะสมัยก่อนการปรุงอาหารของคนไทยจะเป็น ต้มปิ้งย่างนะครับเป็นหลักยังไม่มีการเอาน้ำมันมาทอดนะครับเอาน้ำมันมาใช้กับอาหารของไทยนะครับผม อาหารทอดนี่เริ่มจะมีตอนช่วงกลางๆรัชสมัยร.5 นะครับผม ก็ก่อนหน้านั้น ยังไม่มีการใช้น้ำมันนะครับ โอเค อันดับ 4 ข้าวผัดอเมริกันนะครับผม มันมายังไงนะครับ มาจากผู้หญิงไทยคนหนึ่งนะครับชื่อคุณหญิงสุนีพันธ์มณีวัฒน์นะครับผมตอนนั้นท่านทำงานเป็นผู้จัดการ ราชธานีภัตตาคารนะครับของกรมรถไฟในสนามบินดอนเมือง วันหนึ่งนะครับในสายการบินหนึ่งคนบนเครื่องนะครับสั่งอาหารเช้าแบบอเมริกันและอาหารกลางวันไว้นะครับผม แต่ดันยกเลิกเที่ยวบินนะครับผมทำให้อาหารเช้าที่เตรียมไว้นะครับก็เช่นพวกไข่ดาวไส้กรอกพวกอะไรพวกนี้นะครับมันเหลือเยอะนะครับผมคุณหญิงก็เลยเอา ข้าวผัดที่มีนะครับ มารวมกันนะครับแล้วก็มาผัดผัดผัดรวมกันนะครับผมกับอาหารเช้าแบบอเมริกันนะครับเพื่อเอามากินเองเพราะว่าเสียดายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผม ทหารอากาศไทยเห็นเข้าก็เลยสั่งกินด้วยนะครับผมกินกันไปกินกันมานะครับดันมีทหารอเมริกันมาเห็นนะครับผมแล้วก็ถามคุณหญิงว่า อ๋อยูนี่มันข้าวอะไรเหรอนะครับผมคุณหญิงก็บอกทหารอเมริกันคนนั้นไปว่า American Fried Rice นะครับผมก็เป็นข้าวผัดอเมริกันนั่นเองนะครับ <laughs> อันนี้ก็เป็น ถือกำเนิดเป็นข้าวผัดอเมริกันในบันดลเลยทีเดียวนะครับผม แม่ อันนี้รู้สึกจะ ไม่เกี่ยวกับประเทศอเมริกันเลยหรือเปล่านะครับก็เกี่ยวอยู่นะครับเพราะเป็นอาหารของอเมริกันแต่ก็มาผัดรวมกันเฉยๆนะครับผมกัดลิ้นตัวเองแล้วแม่ <laughs> อันดับ 5 ขนมจีนนะครับก็เป็นเส้นๆนะครับผมแถวบ้านผม เรียกข้าวปุ้น <laughs> ใครอยู่แถวบ้านผมก็คงจะเรียกข้าวปุ้นเหมือนกันนะครับขนมจีนก็มีวิธีทานหลายรูปแบบนะครับ ก็จะมีน้ำยาไก่น้ำยากะทิ เอามันอันเดียวกันหรือเปล่าวะน้ำยาไก่กับน้ำยากะทิเนี่ย <laughs> แล้วก็น้ำยาปลานะครับผม แถวบ้านผมก็จะมีน้ำยาปลาด้วยนะครับผมแล้วก็ มี ที่เขาเรียกว่าข้าวปุ้นก้อยนะครับผม ข้าวปุ้นก้อยนี่ไม่ได้ใส่น้ำยานะครับคือใส่ปลาร้าแล้วก็ปรุงด้วยพริกกับผงชูรสนะครับกินแกล้มกินคู่กับ ถั่วฝักยาว ลวกนะครับหรือไม่ก็ผักบุ้งลวกนะครับก็ อร่อยอร่อยกันเลยทีเดียวนะครับ ตอนเป็นเด็กอีกแล้วนะครับผม เหมือนลอดช่องสิงคโปร์เลยนะครับผมแต่ไม่ใช่ความทรงจำอันหอมหวานนะครับความทรงจำอันแสบจมูกนะครับผม เพราะว่าข้าวปุ้นก้อยนะครับมันเผ็ดนะครับออกมาทางจมูกทีนี้ก็แสบขึ้นหัวขึ้นตาไปเลยทีเดียวนะครับผมโอเค ขนมจีนนะครับ เป็นอาหารมอญนะครับมากับมอญนะครับผมขนมจีนนะครับชื่อมอญจริงๆเลยนะครับชื่อว่าขนอมจินนะครับ คอควายสระอะนะครับ นอหนูออ่างมอม้านะครับแล้วก็จินขนอมจินนะครับผม ขนอมนะครับ ภาษามอญนะครับแปลว่า จับเป็นก้อนนะครับหรือว่าแป้งหมักนะครับส่วนจินนะครับจินแปลว่าสุก นะครับผม ขนมจีนขนมจินนะครับรวมๆก็หมายถึงการต้มแป้งหมักให้สุกนะครับ ก็สุดท้ายก็เพี้ยนเสียงนะครับพูดไปพูดมา ขนมจินขนมจินนะครับรู้สึกแม่งพูดยากกว่าขนมจีนอีกครับ <laughs> พูดไปพูดมามันก็เลยกลายเป็นขนมจีนนะครับผมแม่ ประวัติอาหารแต่ละชนิดนี่สุดตริ่งกระดิ่งแมวเลยนะครับผมโอเคครับก็จบไปแล้วนะครับกับประวัติอาหารนะครับที่มีชื่อเป็นชื่อประเทศต่างประเทศนะครับผม ที่ไม่เกี่ยวกันเลย <laughs> ขนมจีนนะครับ ชื่อซะขนมจีนไม่เกี่ยวส้นตีนอะไรกับประเทศจีนเลยนะครับผม โอเคครับก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมรับฟังนะครับผมชอบก็ กดไลค์กด Subscribe ได้นะครับผม โอเคครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วก็บ๊ายบายสวัสดีครับเย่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 
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.